มาถึงนะเราก็จะแบบเราก็จะไม่รู้เลยนะแม่ความกลัวก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะคะที่มีประโยชน์เนาะแต่ละคนต่างก็กลัวอะไรไม่เหมือนกันบางอย่างที่น่ากลัวสำหรับฉันอาจจะไม่น่ากลัวสำหรับเธอเลยก็ได้ การพูดคุยกับใครสักคนช่วยทำให้ฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันกลัวนั้นที่จริงก็ไม่ได้น่ากลัวเลยสักนิด แถมบางทีฉันก็ชอบแต่งตัวไปแกล้งคนอื่นให้กลัวเหมือนกันนะกุ๊กกุ๊กกูจบแล้วค่ะคุณแม่ค่ะนะเล่มนี้นะคะเขาสื่อถึงความกลัวได้ดีจริงๆค่ะเล่มนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งในซีรีส์นะที่ปุ้ยเคยเล่าให้ฟังแล้วนะเป็นเรื่องอารมณ์นะคะของนะคะ Trash McConey เนอะซึ่งชื่อดังมากๆนะคะตัวนี้ค่ะสิ่งที่เขาทำค่ะคือเขาอธิบายความกลัวออกมานะคะเล่าเรื่องความกลัวให้เด็กๆรู้ว่าอาการแบบนี้ค่ะเรียกว่าความกลัวค่ะคุณแม่ค่ะแล้วพอเด็กๆรู้ว่าอันนี้ฉันกลัวนะคะแล้วก็ความกลัวก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะเด็กๆเขาก็จะจัดการกับความอารมณ์และความรู้สึกได้นะคะ